ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์นะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ แถวบนสุดนะคะ ทั้งหมด 15 อัน 3 คม 5 แล้วก็ 2 คม 10 นะคะ เซตนี้เป็นของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตัวนี้เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 6.5 เซนนะคะ ตัวนี้ 3 คมนะคะ ส่วนมากแล้วไซส์นี้นะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบเนาะ ตัวนี้ไปเซตเดียวกันเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง 6.5 เซนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 5 คมเนาะ 5 คม แล้วก็ตัวนี้เป็นใบมีดแบบแผ่นหยักใบมีดกว้าง 5 เซน ตัวนี้ 5 คมเหมือนกันนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ เป็นสไลด์กล้วยแบบแผ่นหยักๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ 2 คมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ขิงนะคะ งานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ มีดเราราคาก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับความกว้างของใบมีดนะคะ ตัวนี้เป็นมีดแบบไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีดแบบกล่อง ตัวนี้ใบมีดกว้าง 8 เซนนะคะ ตัวนี้ 1 คมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์กล้วยนะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นมีดกล่องใช้งานง่ายนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปแนะนำมีดของเราเนาะ ของเราเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสนะคะ ตัวนี้มีดสามารถปรับหนาบางได้ทุกอันนะคะ ปรับหนาบางได้ตามต้องการเลย ใบมีดเป็นสแตนเลสแท้รับประกันความคมและก็ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ ของเราทำเองขายเองค่ะ งานคุณภาพสมราคานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ แหล่งผลิตอยู่ที่ตำบลหนองตูมนะคะ อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะ เป็นชื่อเพจของเพจมีดสไลด์กล้วยทัศวรรณกับเพจหนึ่งเพจมีดสไลด์กล้วยธนากรนะคะ เบอร์โทร 0892700795 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0813643109 นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถทักเข้ามาคุยกับเราได้นะคะ มาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ ก่อนตัดสินใจเนาะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ